สวัสดีนะครับพี่น้องทักทายนะครับ FC แฟนคลับ นะครับพ่อพ่อแม่แม่นะครับพ่อฮักแม่ฮักนะครับพี่ฮักทุกท่านนะครับ เมื่อวานไว้ลงคลิปพี่น้องนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับกับบรรยากาศนะครับ เย็นๆสบายนะครับผม นะครับทักทายคือเก่าพี่น้องนะครับพบพ้อกับช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ ก็ได้ติดตามนะครับข่าวๆนะครับของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ นะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับ สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับคะแนนจากพ่อพ่อแม่แม่นะครับ หลั่งไหลเข้ามานะครับให้กำลังใจนะครับ น้องฮักแพงนะครับ 20,000นะครับ2,000นะครับ900คะแนนนะครับ 20,000แตกพี่น้องเมื่อคืนขอบคุณนะครับขอบคุณนาชูนะครับมาให้กำลังใจแล้วก็พ่อแสงระวีนะครับ ที่นะครับมาให้กำลังใจถึงงานนะครับเพราะเมื่อคืนอยู่ใกล้บ้านของนาชูนะครับก็เลย นะครับได้มาเต้นของน้องฮักแพงแล้วก็มานั่งนะครับทักทายพ่อพ่อแม่แม่นะครับในไลฟ์สดช่องแม่ติ๋ม นะครับมาให้กำลังใจมาบอกลูกนะครับว่านะครับให้เอาไมค์เขาชิดปากอีกนะครับเพราะว่า น้องบ่สบายนะครับเสียงสิได้ลองสบายขึ้นนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ นาชูนะครับที่เป็นกำลังใจให้ลูกสาวกับพ่อแสงระวี นะครับขนาดพ่อแสงนะครับขี่รถกลับแล้วได้พี่น้องนะครับนาชูโทรกลับมานะครับเพิ่นกลับมานะครับแล้วก็ให้เพิ่นไปคล้องมาไล่ นะครับให้ลูกหน้าเวทีนะครับเมื่อคืน ขอบคุณนะครับที่รักลูกด้วย ความจริงใจนะครับความบริสุทธิ์ใจนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับให้คะแนนลูกสาว ทุกๆวันนะครับ หมื่นแตกทุกมือ นะครับเมื่อคืน20,000แตกนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆนะครับ <coughs> สำหรับน้องแป้งกะ นะครับ อาการนะครับก็ไข้ขึ้นนะครับไอนะครับเพื่อนไอนะครับพี่น้องมื้อนี้กับพ่อปุ้ยเพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปฉีดยานะครับเพราะว่า มื้อนี้แสดงอยู่เมืองอุดรนะครับในเมืองอุดรนะครับก็อย่าลืมนะครับไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีกับน้องๆนะครับทุกๆท่าน นะครับแล้วก็น้องฮักแพงนะครับเพราะมื้อนี้ก็จากงานเมื่อคืนมา อุดรก็ประมาณ200นะครับ200กว่ากิโลพี่น้องนะครับเพิ่นก็ออกเดินทางแล้วล่ะนะครับ เพิ่นก็ออกเดินทางแล้ว นะครับ เตยลาดแจ้งนะครับพี่น้องกับพี่น้องหนาแน่นนะครับขึ้นหลายหลายแห้งนะครับ เออ เฮ้ายังไงนี่ นะครับ สำหรับมื้อแลงอยู่เมืองอุดรเด้อพี่น้องนะครับ ก็ไปให้กำลังใจนะครับ น้องฮักแพงและทีมงานนะครับ สำหรับเมื่อคืนก็สุดยอดพี่น้องนะครับ ก็คู่มื้อนี้นะครับ น้องๆนะครับศิลปินใหม่ก็มาหลายนะครับ ก็เลยได้ลอง โชว์เพลงเดี่ยวนะครับ นะครับ เห็นภาพแล้วก็ประทับใจนะครับ ช่องแม่ติ๋มนะครับ เมื่อคืนไลฟ์สดนะครับ มีนะครับ FC นะครับพ่อแม่นะครับ เข้ามาเบิ่งนะครับ 1,200 กว่าท่านนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับ สุดยอดแล้วก็โอนนะครับ คะแนนให้ลูกสาวตลอดนะครับ แล้ว นะครับที่แรกว่านะครับสิปิดอยู่ประมาณ15,000 คะแนนนะครับวันนี้ นาชูนะครับนาชูมานั่งเพิ่นว่าขอ20,000นะครับขอ20,000คะแนนนะครับ เพราะว่าเล่นอยู่บ้านเพิ่นยังเห็น20,000แตกนะครับ กับพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ก็ได้ เฮ็ดให้ลูกสาวเฮ็ดให้ ป้าชูนะครับน้าชูเห็นนะครับว่า พลังรัก นะครับ FC พ่อพ่อแม่แม่เหนียวแน่นนะครับ20,000แตกอะไรพี่น้องต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ทุกเรื่องราวนะครับที่เจอมานะครับ ในวันสองวันนี้นะครับ ที่ผ่านมานั้นนะครับ เป็นอะไรที่หนักพี่น้องนะครับ ใน TikTok เต็กนะครับ ใน TikTok นะครับ ไปคอมเมนต์กันสนุกเลยนะครับ เอาบ่เป็นหยังนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ต้องมีอุปสรรคนะครับ มันก็อยู่ที่หน้า คนนำเสนอนะครับนำคลิปนะครับ ตัดคลิปนะครับไปลงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ คนที่ไหนทำ นะครับ คิดตัวดีนะครับ จะขอให้เขาได้รับผลกระทบนั้นต่อไปนะครับสำหรับลูกสาวขอให้เข้มแข็ง ขอให้สู้ๆนะครับ เมื่อคืนนะครับน้องก็ได้แต่งหน้าเองนะครับ ได้แต่งหน้าเอง นะครับ ก็ถือว่าน้องทำได้นะครับ น้องทำได้และทำออกมาดีด้วยนะครับ ก็ขอให้น้องฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกฝนให้เก่งๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งทุกๆด้านนะครับ ทั้งการร้องการรำนะครับ ทั้งการ นะครับแต่งหน้านะครับทำผม นะครับ อันนี้ขอให้พัฒนานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ พัฒนาทุกวันนะครับ เพลงคือกันนะครับ กลอนลำคือกันน้องก็ได้พัฒนาทุกมื้อนะครับ น้องก็ได้นะครับ หัดคู่มื้อนะพี่น้องนะก็มีน้องฟ้าใสนะครับ ที่มาเล่นนำเมื่อคืนเห็นนะครับ มาอยู่นำกันนะครับก็เป็นภาพที่อบอุ่น เป็นภาพที่นะครับน่ารักนะครับ เด็กน้อยนะครับ อายุ 15-16 นะครับ ได้ตั้งใจนะครับ ได้ทำงานนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ 15-16 นะครับ มีความรับผิดชอบนะครับ ในหน้าที่การงานมีรับผิดชอบนะครับ ในสิ่งที่ได้รับมอบหมายนะครับ ถือว่าน้องๆนะครับ มีความพยายามนะครับ ความตั้งใจนะครับ มีความรับผิดชอบนะครับ สูงนะครับ บางครั้งนะครับ เรื่องหลายๆ เรื่องเข้ามานะครับ น้องๆนะครับ รับรู้นะครับ แต่น้องๆนะครับ เก็บไว้นะครับ ในใจนะครับ โดยที่นะครับไม่ได้ค่อยแสดงออกมาให้เราเห็นนะครับ ว่าเรื่องราวอะไรบ้างนะครับ เจอคำพูดคอมเมนต์อะไรบ้างนะครับ ที่หนักหนาที่รุนแรงนะครับ น้องๆเขามีความรู้สึกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบางครั้งเขาก็อยู่ในบริบทนะครับ ที่ต้องนะครับไม่แสดงนะครับ ที่ต้องเก็บไว้นะครับ แต่ยังดีนะครับ ยังมีคนรอบข้าง ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับพ่อครูแม่ครูนะครับ อยู่ข้างๆให้การแนะนำให้การบอกว่าต้องเฮ็ดแบบใดเฮ็ดแบบใดนะครับ แล้วก็มีพ่อแม่ FC นะครับ ที่รักและหวังดีนะครับ ให้การนะครับ คอยเตือนคอยบอกนะครับว่าเฮ็ดอย่างนี้บ่ต้องไปสนใจลูกนะครับทำตัวนะครับ มุ่งแต่นะครับ พัฒนาเจ้าของมุ่งแต่ในผลงานนะครับ ให้ตั้งใจเฮ็ดผลงานบ่ต้องไปสนใจนะครับกับคอมเมนต์นะครับที่ไม่ดีเหล่านั้นนะครับ อันนี้นะครับน้องๆก็ได้แสดงให้เห็นแล้วสำหรับน้องฮักแพงนะครับ เจอมาตลอดระยะเวลา 4 เดือนกว่าๆนะครับ เจอมาตลอดเจอมาหนักนะครับ ทุกเรื่องราวนะครับ ทุกๆเรื่องนะครับที่เข้ามาน้องนะครับกะเฮ็ดนะครับกับพยายามนะครับก้าวผ่านนะครับก้าวข้ามนะครับข้อมูลต่างๆนะครับที่มันแม่นนะครับไอ้พวกนะครับมีอคตินะครับ พวกที่นะครับพ่อแม่เลี้ยงมานะครับบ่ดีนะครับพวกนี้นะครับ ขอให้นะครับสิ่งที่พวกมันทำนะครับ ย้อนกลับไปหาพวกมันให้หมดนะครับ กับสิ่งที่มันทำกับเด็กนะครับจิตใจนะครับต่ำตมนะครับ ก็ขอให้สู้ๆนะครับ วันนี้นะครับอย่าลืมนะครับ พี่น้องก็ไปเจอกับ น้องฮักแพงนะครับ ที่ เมืองอุดรนะครับอำเภอเมืองนะครับ ตอนนี้ก็ได้ยินพ่อปุ้ยว่าสิไปนอนอยู่บ้าน ญาติเพิ่นนั่นแหละครับเพิ่นว่านะครับ ก็ขอติดตามคลิปนะครับ พี่น้องนะครับ ขอติดตามคลิปขอให้น้องหายนะครับ จาก อาการไอนะครับจะมาแล้วกับคนเยอะๆนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ ซอยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจนะครับ จากช่องวิถีบ้านเฮา Official คลิปนี้ สวัสดีครับ